โยโยชิคเดลโยอ่ะอ่ะเอาวันเดือนปีโยสมเล็กกำตอยสมลอยกำเต็งสมเลงกำตอยแล้วมันนงกงโดยจงสวยปงป่วยดงโดยจงจอยแล้วมันนงกงกอยอ่ะฮัลโหลโจโจนี่คือ Red Potion เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของยามาตั้มเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงตีสองเติมเกม Racing Master ครั้งแรกผ่าน ยู ไอ ดี รับโปรโมชั่นพิเศษทันที เติมได้ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมฮิตอย่าง Genshin Free Fire พับ จี อาร์ โอ วี ก็เติมได้หมด และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินอีกด้วย Red Potion ตอบเร็วเติมไว ไม่รอนานบริการประทับใจ โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็จะไปทำภารกิจกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เหลือตังค์ติดตัว <laughs> อยู่แค่ยี่สิบหกเหรียญโอ้โหโคตรจนเลย part ที่แล้วเนี่ยเอาให้อ่าคิริวไปแล้วนะครับไปแบบหมดตูดเลยนะ สามพัน นะครับผม สามพัน นี่ก็จะหาได้นี่โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆเลยนะสำหรับเกม Dude Theft Wars นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปหาคิริวก่อนไปรับ quest ก่อนนะฮะตอนนี้ quest ยังไม่ขึ้นนะครับเนื่องจากเพิ่งเข้าเกมมาใหม่นะฮะยังไงซะวันนี้เราก็จะต้องช่วยลิชชี่ออกมาให้ได้นะครับ โอเคมารับ quest ก่อนนะฮะ โอเค เขาบอกว่าให้เราไป ดวลกับเฮ่แก๊งนะฮะ เอาละเฮ่แก๊งอยู่ตรงไหนเฮ่แก๊งอยู่ตรงนี้ครับทุกผมอ่าอยู่ตรงฟาร์มนะฮะอ่าก่อนก่อนที่เราจะไป fight กับเฮ่แก๊งนะครับ ขอสูตรนี้ก่อนเลย D U D E B O L T ดูดโบนั่นเองครับมันจะทำให้เรานั้นวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมอ่าแต่ก็ไม่ได้เป็นอมตะอมตะอะไรนะแค่วิ่งเร็วขึ้นเฉยๆนะฮะวิธีจะไปดวลกับแก๊งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปมือเปล่าหรือไปแบบไม่มีอาวุธเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าแก๊งเนี่ยมีหลายคนมากนะฮะนี่นี่นี่ผมจะแอบดูอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้เห็นไหมทุกคน หลายคนมากแล้วประเด็นมันมีปืนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เลยทุกคน นี่เลย เอานี่ไปกินวู้ฮู้ ตูมเรียบร้อย <laughs> เอานี่ไปกิน เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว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 ระเบิดตูมหูไม่ตายไม่ตายต้องต้องปืนต้องปืน ยิงครับยิงครับยิงครับยิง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 เนี่ยบอกแล้วถ้าไม่มีปืนก็คือสู้มันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายตัวมากแล้วมันก็ตายยากมากนะฮะโอ้โหเอาเรื่องจัดโอ้โหมันมีปืนด้วย มันมีปืนด้วยคน มันมีปืนมันมีปืนเราก็มีเหมือนกันเว้ยเอามาดิมาดิ มาดิโอ้แล้วมันวิ่งเร็วมากอ่ะนี่ขนาดเรามีดูดโบนะ ถ้าผมไม่มีดูดโบนี่ผมน่าจะไม่รอดนะครับ โอเค เออรถชนตายซะ <laughs> เยี่ยมยอดทุกคนเก็บเงินที่ครับรออะไร โอ้เก็บเงินเก็บเงิน โอเคครับตอนนี้เราก็ได้จัดการพวกแก๊งเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้โหเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากนะทุกคนนะ อ่าอย่างที่บอกครับ ถ้าเราไม่มีอาวุธเนี่ยฮะ มันก็จะ ผ่านค่อนข้างยากมากนะครับผมแต่ตอนนี้ขอขออนุญาตหนีตำรวจก่อน ตำรวจวิ่งตามผมมาแล้ว เอาละเราหนีตำรวจพ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะกลับไปหาคีริวกันนะครับดูซิว่าวันนี้เราจะ ช่วยลิชชี่ได้ไหม ผมว่าโดนแก๊งแล้วน่าน่าจะน่าจะช่วยได้แล้วนะ อ่าเพราะว่าแบตเตอรี่ก็ซื้อมาแล้วนะครับ ไปดวลแก๊งก็ดวลมาแล้วนะฮะ น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วมั้ง คิดว่านะคิดว่า ของเขิงอะไรแล้วก็เก็บหมดแล้วนะครับมาคิริว ได้เวลาไปช่วยเพื่อนแล้วไปกันเลย อ้าว เขาบอกว่าให้ take photo number <laughs> มันไม่มี มันไม่มี number อ่าหรือว่าหมายเลขห้องขังนะครับผมต้องไปถ่ายรูปห้องขังก่อนเอาไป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  ถ่ายรูปห้องขังให้คิริวก่อนผมก็จำไม่ได้นะว่าหมายเลขอะไรเนี่ยเออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแป๊บนึง โอเคไปซิ่งหน่อย ช่วยเพื่อนทั้งทีหมดตูดเลยนะทุกคน เงินผมเหลือแค่หกสิบเองเนี่ยโอ้โห จากสามพันกว่าไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะหาตังค์มาได้แต่ละบาทนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องขังกันนะครับดูซิว่าหมายเลขอะไรนะครับ ไปที่ห้องขังนะครับแล้วก็ถ่ายรูปไปนะ อ่าลิชชี่ลิชชี่อยู่สี่ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับโอ้ยหวยรางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย <laughs> โอเคถ่ายรูปเลยครับผมกลับมุมกล้องนะแล้วก็ถ่าย โอเค ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ไปแล้วก็กลับไปหาคิริวกัน ไปวิ่งไปลิชชี่เดี๋ยวฉันมาช่วยนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมานะ แป๊บเดียวเดี๋ยวฉันมาช่วย ฉันได้อุปกรณ์เจ๋งๆมาแล้ว รับรองว่าแป๊บเดียวนายจะได้ออกจากคุกแน่นอน ไปฮะ กลับไปหาคิริวกันนะครับผมเพื่อจะเอาอ่าหมายเลขไปให้คิริวนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราจะทำการแฮกคุกตำรวจกันวันนี้ <laughs> แฮกธนาคารแล้วก็แฮกมาแล้วนะฮะ เรื่องอะไรว่าจะแฮกไม่ได้คุกตำรวจเนี่ยเอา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  โอ้ย เกมนี้ไม่ขับรถยากมากเลย โดยเฉพาะการ ขับให้มันตรงทางเนี่ยโอ้โหขับยากเหลือเกินโอเคไป โอเคไป drift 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 นี่ drift โชว์ มาคิริวฉันมาแล้วไปช่วยเพื่อนกันเถอะ let's go อ่ะ อ่ะ ต้องการมันนี่ อ่ะ <laughs> เขาบอกว่าให้ไปขับ ดูเบอร์นะครับ หรือว่าแท็กซี่นั่นแหละนะครับผมแล้วก็อ่ารับรับผู้โดยสารสามคนนะฮะ อะไรอยู่วะยังช่วยลิชชี่ไม่ได้อีก <laughs> โอ้โห รู้สึกว่าภารกิจเยอะเหลือเกินนึกว่าจะไปช่วยเพื่อนได้แล้วเอาไปไปส่งผู้โดยสารสามคนนะครับ โอ้โหแล้วไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โหไปฮะ โอ้โหแท็กซี่ขับยากว่ะทุกคน แท็กซี่ขับยากจัดเดี๋ยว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  มันเลี้ยวยากมันเลี้ยวยาก มันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอเคไปไป แปดเจ็ด หก ทันไหมทันไหมทันไหม โอเคทันอยู่ โอ้โห ก็เกือบไม่ทันอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับไปแล้วหนึ่งคนนะผม เราต้องขับ รับส่งผู้โดยสารสามคนนะฮะเอาไปไป ตรงไปเลยตรงไปเลย เอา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  รถ <laughs> รถวิ่งตรงๆไม่ได้ วิ่งไปวิ่งมาปัดเฉยเลยฮะ เอาขับยากอยู่เนี่ยจริงๆ โอเคมาส่งที่สถานีตำรวจครับผม
Unbelievable.
เยี่ยมยอดครับพี่ นะหัวโล้นซะด้วย หน้าตาเหมือนพี่กบแท็กซี่เลยทุกคน ใครรู้จักพี่กบแท็กซี่มั่ง คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่เจอเจอกันกับฉัน เอ้าดีเจภาคกุ้งนี่หว่า มาเลยครับดีเจภาคกุ้งเดี๋ยวผมจะพาไปส่ง <laughs> ไป ขับส่งผู้โดยสารครับสามคน ภารกิจของเราในวันนี้ เพื่อจะไปช่วยลิชชี่นั่นเองนะฮะอ้าว แล้วมันทำไมให้เรามาขับแท็กซี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ามันไปดีลกับบริษัทแท็กซี่ไว้หรือเปล่า เออไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เราก็มาส่งก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับคุณดีเจภาคกุ้ง <laughs> โอเค ไปแล้วก็ไปหาคีริวกันนะครับ ไม่รู้ภารกิจมันจะหมดหรือยังนะทุกคนอันนี้ก็ต้องรอดูกันก่อนไปนะครับ โอเค ไปช่วยลิชชี่กันบุ๊บบุ๊บบิ๊บบิ๊บเอาแล้วทุกคน คีริวมาแล้วครับ กำลังจะแฮกคุกตำรวจแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูเปิดแล้วทุกคน ประตูมันเปิดอยู่แล้วครับแล้วยังไงครับรอไม่นานหรอกเพื่อนเอาเลยคีริว เปิดตกคุกตำรวจได้หรือเปล่าจังหวะนี้ จังหวะนี้ ลิชชี่อ่าบุ๊บบุ๊บบิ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 ๊บบุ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 ๊บบิ๊บบิ๊บ ได้ไหม ได้แล้วเรียบร้อยเย้ <laughs> ในที่สุดเราก็ช่วยเพื่อนได้แล้วครับ ลิชชี่มีอิสระแล้วโอ้โหไปเราก็จะสวิตช์ไปหาลิชชี่นะครับ แต่ว่าคือเราก็ต้องไปหนีตำรวจอีกรอบหนึ่งนะ แนะนำว่าให้ขึ้นเครื่องบินครับจะได้หนีเร็วที่สุดนะครับ โอ้โหตอนนี้แต๊ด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 แล้ว เอาหนีเลยหนีเลยหนีเลยเร็ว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 ติดห้าดาวครับจังหวะนี้ รีบไปเลยรีบไปขึ้นเครื่องบินเลยครับ นี่รีบขึ้นเครื่องบินเลยไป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  อ้าวขับไงวะเนี่ยอ๋อ <laughs> ไม่ได้บินนานจัด ไม่ได้บินนานจัดเอาไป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  โอเค ผมจะบินออกไปทางนู้นเลยนะ ไปหนีให้เร็วที่สุดนะครับ หนีให้เร็วที่สุดไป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  โอ้ยอย่าโดนจับอีกรอบนะเพราะว่ากว่าเพื่อนจะมาช่วยได้นี่ หลากหลายวิธีมาก <laughs> โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว ยังไงเนี่ยทุกคน คือ คือยังไงก่อนเครื่องบินบินตาม เอ้ยแล้วผมจะหนีตำรวจได้ไหมเครื่องบินมันบินตามแบบใกล้ชิดมากทุกคน งานงอกแล้ว เอาไงเนี่ยผมผมต้องบินไปทางไหนวะเนี่ย ทุกคนดูแมปดิเครื่องบินมันบินตามแบบตามติดๆเลยอะ เฮ้ยผมจะหนีได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ขนาดบินเครื่องบินหนีนะ ยังโดนตามได้ถึงขนาดนี้โอ้โห แล้วแล้วเราจะรอดหรอวะ งานเข้านะครับจังหวะนี้ แล้วผมจะบินไปไหนดีวะเนี่ย โอ้โห ทุกคน <laughs> เอาจริงนะ บินเครื่องบินยังหนีไม่รอดแล้ว ขับรถมันจะไปเหลืออะไรวะเนี่ย โหผมว่า ผมว่าเฮลิคอปเตอร์อ่ะมันบินช้าไปเว้ยทุกคน เฮลิคอปเตอร์มันบินช้าไปเดี๋ยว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  มันต้องเป็นเครื่องบินที่บินได้เร็วกว่านี้นะครับ อ่าลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง โอเคเดี๋ยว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  ผมขอเปลี่ยนเครื่องบินแป๊บนึง เพราะว่าเครื่องบินลำนี้มันบินช้านะครับ เฮลิคอปเตอร์มันตามทันทุกคน ไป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  โอเค โอ้ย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  โอเคไปฮะ ขอเปลี่ยนเครื่องบินครับผม เปลี่ยนเครื่องบินเปลี่ยนเครื่องบิน โอเค อ่าบินลำนี้แล้วนะ ตำรวจไม่น่าจะตามทันนะเครื่องบินคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไม่น่าจะตามทันนะ โอเคไป แล้วดูเครื่องบินผมดิไฟไหม้นะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ไปบินออกไปให้ไกลที่สุดนะครับ อ่าลองบินมาตรงนี้ดิ บินมาตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเฮลิคอปเตอร์ไอ้เครื่องบินใหม่ด้วย อ่าเดี๋ยวผมจะไปขับเครื่องบินไอพ่นนะครับ โอเค อุ้ย ตำรวจยังตามมาได้อีกอะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องตั้งแผนที่ใหม่ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ผมบินมานี่เลยแล้วกัน ไปฮะ ไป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  หนีหนีหนี เอ๊ผมว่าตำรวจตามไม่ทันแน่นอนทุกคน เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นเครื่องบินรบแล้ว เครื่องบินรบบินเร็วมากทุกคนฮะ บินเร็วที่สุดแล้ว ดูสิว่าจะหนีได้ไหม โหหนียากอยู่เหมือนกันนะ ผมว่าอัปเดตใหม่นี่เขาทำให้เราหนีตำรวจยากนะครับ โอเค หนีมาหาซานต้าแล้วจังหวะเนี้ย ไปฮะ ผมว่า น่าจะหนีพ้นแล้วล่ะ เครื่องบินน่าจะบินตามเราไม่ทันแล้วล่ะนะครับ โอเคโอ้สบายแล้วผม สบายแล้วสบายแล้ว โอ้รอดสักที โอเคทุกคน ผ่านฉลุยครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด เดี๋ยวกลับบ้านกันกลับบ้านกลับบ้าน บ้านเราอยู่ตรงนี้ ไปบินกลับบ้านกัน อ่ากลับไปที่บ้านกันครับ คือถ้าเราไม่ขับเฮลิคอปเตอร์หนีก็ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราต้องขับเฮลิคอปเตอร์มาเอาเครื่องบินไอพ่นนะครับ เออผมว่าต้องใช้เครื่องบินไอพ่นเท่านั้นนะเพราะว่าเครื่องบินใบพัดเมื่อกี้ก็ยังหนีไม่ได้นะครับ ต้องเครื่องบินไอพ่นเท่านั้นนะเออ โอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านกลับบ้าน บ้านลิชชี่จะอยู่แถวแถวอ่าโรงพักนะครับ เอาไปไปไปเฮ้ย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 อยู่ๆก็ติดดาวอะไรวะ <laughs> เออ อยู่ๆก็ติดดาวเฉยเลย หรือว่าผมไปกดอะไรวะเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดาวออกแป๊บนึง เอาดาวออกแป๊บเอาดาวออกแป๊บ โอเคดาวหมดแล้ว นี่กลับบ้านกันกลับบ้านกัน นี่บ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคดับเครื่องเลยนะ ดับเครื่องแล้วเราก็ลงเลยฮะ ลงแบบสวยๆงามๆโอเคไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า อ่านี่ครับบ้านหลังสีน้ำเงินนะครับเป็นบ้านลิชชี่นะครับผม โอเคไป กลับเข้าบ้านโยโยชิคเดลโยอ่ะอ่ะเอาวันเดือนปีโยสมเล็กกำตอยสมลอยกำเต็งสมเลงกำตอยแล้วมันนงกงโดยจงสวยปงป่วยดงโดยจงจอยแล้วมันนงกงกอยอ่ะโยโยชิคเดลโยอ่ะอ่ะชิคเดลโยอ้าวรถ ร <laughs> มันติดอยู่ตรงนี้เฉยเลย <laughs> อ่าพร้อมหน้าพร้อมตาครับผม อ่าทั้งคิริวทั้งแจ็คทั้งริชชี่นะครับอ๋อมีความสุขแล้วครับจังหวะนี้ แน่นอนแหละ กว่าจะช่วยพวกมึงมาได้ ใช้เวลานานมาก <laughs> โอเค save นี่เราก็สามารถเล่นเป็นริชชี่ได้แล้วนะครับผมนะนี่คือบ้านริชชี่นะครับ เข้าไปดูซิบ้านริชชี่น่าอยู่ไหมเออก็น่าอยู่อยู่เหมือนกันนะครับนะ save ได้นะครับผม โอเค เราได้มาเล่นเป็นริชชี่แล้วนะครับผมผมขอพิมพ์สูตรก่อนนะ เป็น D A Y นะครับ มันจะเปลี่ยนกลางคืนเป็นกลางวันนะครับอ่าเป็นกลางวันแบบนี้เลยนะฮะอ่าพลังของริชชี่นั่นก็คือสามารถหยุดเวลาได้นะครับ นี่หยุดเวลาแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นหยุดเวลาคนนะ ไม่ได้หยุดเวลารถนะครับผม <laughs> นะเดี๋ยวขอขอดูคนหน่อยดิอ่า เดี๋ยวไปหาตำรวจก็ได้ พลังริชชี่จะหยุด หยุดคนให้อยู่กับที่นะครับนะเห็นตำรวจกำลังเต้นอยู่ไหมพอกดหยุดเท่านั้นแหละนี่เห็นไหมหยุดกึกเลยเห็นไหมอ่าหยุด stop ได้เลยนะครับ แต่ว่าได้แค่พักหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันเป็น ability ที่มี stamina เหมือนกันนะครับอ่าประมาณนี้เรามีอาวุธไหมเรามีปืนด้วยว่าเออไปไปไปป่วนเมืองดีไหมเดี๋ยวกูจะติดคุกอีกรอบแน่เลย <laughs> เออน่าน่าจะไม่รอดเนี่ยไปหาเงินก่อนดีไหมไปหาเงินก่อนดีกว่าจังหวะนี้โอ้โหตังค์อยู่สามร้อยนะน่าจะไม่พอกินเนี่ยครับผมอ่าเมื่อกี้เราขับเครื่องบินรบมาใช่ไหมเอาเครื่องบินรบไปขายดีไหม <laughs> มันจะไปขายได้ไหมวะเออมันต้องลองนะมันต้องลองโอเคอ่ะพี่รถพี่รถพี่อยู่ใกล้สุดอะผมขอยืมไปขายก่อนแล้วกัน <laughs> ไปไปทุกคน ไปหาตังค์เพิ่มก่อนดีกว่านะครับโอเคดูซิคันนี้วิ่งได้เอ้ยขับได้เท่าไหร่เอ้ยขายได้เท่าไหร่แล้วทำไมมันเลี้ยวไม่ได้เลยเนี่ยผมว่าเกมนี้นี่แบบมีอะไรแปลกๆเยอะมากนะครับโอเค โอ เอ็ม จี ดิส แบดบอย
O M G, this bad boy can fit some up dudes in it.
เฮ้ย แต่งตัวเหมือนเราเลยอะ ต่างกันแค่สีผม <laughs> ขายได้เก้าสิบสามโอ้โหได้น้อยจังเลยเออได้น้อยมากอะเอารถไก่ไปซิ่งดีกว่าทุกคนนะโอเคไปเออบ้านลิชชี่มัน save รถได้ไหมวะเออผมก็ลืมดูนะเมื่อกี้เผื่อเราจะเอารถอะไรไป save นะครับผมมันสามารถ save รถได้ด้วยนะทุกคนอย่างบ้านแจ็คนี่ก็จะมีโรงรถนะครับสามารถ save รถได้นะผมว่าบ้านลิชชี่ก็น่าจะมีแหละน่าจะมีหรอกโรงรถเนี่ยอ่ามีเหมือนกันมีเหมือนกันเดี๋ยวไปดูซิว่า save รถได้ไหมไหนขอดูซิอ่า save รถได้นะครับ save รถได้อ้าวอ้าวเฮ้ย <laughs> รถไก่มันวิ่งเองเฉยเลยนะฮะอะไรกันนี่ อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแกล้งคนก่อนนี่ดิชี่ก็จะมีกีตาร์คู่ใจนะครับฟาดทีเดียวตายนะทุกคน แบบนี้เลยทุกคน ฟาดทีเดียวถึงกับตายนะฮะเออถ้าเราฟาดรถดูล่ะ ฟาดรถดูซิกี่ทีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกทีครับอุ้ย <laughs> ระเบิดเร็วมาก หกทีระเบิดเลยครับรถเรา เฮ้ยโอ้โหคนมาเพียบเลย คนมาเพียบเลยคนมาเพียบเลยขอตีหน่อยสิขอตีหน่อยสินี่เล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อยดิเอเลี่ยน เอเลี่ยนเล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อย โอ้ไม่ตบไม่โดน ตบไม่โดน <laughs> ตบไม่โดน ตบไม่โดนตบไม่โดนทีเดียวตายเลยนะ อ่าไม่ต้องใช้สูตรอ่า snap hot spot อะไรนั่นเลยนะฮะ คือแบบทีเดียวตายนะครับแต่ว่ามันตบมันตบช้าอยู่นะครับเพราะว่ามันถือกีตาร์ไง นี่นี่ไอ้ไอ้ นี่นี่เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ โอเค อ <laughs> อกมาก็ล่อตีตำรวจเลยครับจังหวะนี้ อะไรล่ะคุณตำรวจอะไรล่ะคุณตำรวจมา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 ดีครับมาดีครับ <laughs> เจอกีตาร์เข้าไปเรียบร้อย เออเจอกีตาร์เข้าไปเรียบร้อยเจอกีตาร์จะฟาดกีตาร์เรียบร้อยเฮ้ยติดเก็บตังค์ได้หกร้อยแล้ว อยู่นี่ตะโกวอบอยู่นี่ตะโกออบอะไรเล่าอะไรเล่า ใครวะใครยิงเราวะ ตำรวจยิงแน่เลย ตำรวจมาทุกคนตำรวจมาตำรวจฟาดตำรวจเลยครับจังหวะนี้ อ่านี่เป็นการหาเงินแบบรวดเร็วนะครับได้เจ็ดร้อยได้ไหม แป๊บเดียวได้เจ็ดร้อยแล้วอ้าวอ้าวอ้าว <laughs> ตำรวจมาตำรวจมา ฟาดเลยฟาดเลยฟาดเลย ฟาดเลยฟาดเลยโอ้ย <laughs> รู้สึกว่าจะเอาเอาตำรวจนอนตำรวจนอนเอา ตำรวจตายผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ หลบท่านหลบท่านเอ้ยอุ้ยอุ้ยตังตังตัง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอโอ้ย <laughs> ตำรวจเมืองนี้โหดอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ตำรวจเมืองเนี้ยเก็บตังค์ก่อนครับตังค์สำคัญที่สุดอ่าเอ้ยผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราโดนจับอีกรอบนึงเราจะไปติดห้องขังไหมวะ ลองดูดิลองดูดิ เฮ้ยรถมารถมาโอ้โห ผมไม่สนใจอะไรผมเก็บตังค์อย่างเดียว <laughs> โอเค เราจะปล่อยให้ตัวเองโดนจับดูนะดูสิว่าเราจะอันนี้ไหมอ้าว อะไรเนี่ย <laughs> กูจะโดนจับอยู่แล้วอ้าวนั่นไม่ทันโดนจับตายก่อน อ่าไม่ยอมฟื้นไม่ยอมฟื้นโอเคเอ้าเฮ้ยดิซี่ก็มีฉากแบบนี้เหมือนกันว่ะทุกคน อ้าวพอตายปุ๊บก็เกิดใหม่นะครับผม กำลังจะลองดูเลยว่าโดนถ้าเราโดนจับปุ๊บมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก ไม่งั้นเราต้องไปโหลดอีกทีนึงนะเรียบร้อยเลยนะเหลือแต่เจ้าชาตินี่แหละเจ้าชาตินี่เรายังเล่นไม่ได้นะครับผม เราไม่รู้ว่าเกมที่จะมาตอนไหนนะครับโอเคเราสามารถไปรับ quest กับตาแม็กได้แล้วนะครับตอนแรกเนี่ยมันไม่สามารถรับได้นะครับเพราะว่าไม่รู้เป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกริชชี่หรือเปล่านะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ อ่ะพอเราปลดล็อกริชชี่ปุ๊บเราก็จะเล่นแบบว่าชีวิตจริงได้แล้วเล่นแบบ real life ได้แล้วทุกคนทำงานหาเงินอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะ อ่าเนี่ยเราสามารถไปรับ quest กับตาแม็กได้แล้วนะครับเล่นเป็นเจ้าแจ็คก็ได้เล่นเป็นริชชี่ก็ได้นะเออฟิลฟ้าวดีนะครับอ่าเล่นเป็นเจ้าริชชี่ก็จะมีพลังแตกต่างจากเจ้าแจ็คนะครับนั่นคือจะมีกีตาร์เนาะแล้วก็มีพลังหยุดเวลาด้วยนะครับ ก็ฟิลฟ้าวดีนะทุกคนเออเดี๋ยวรอบหน้าเรามาทำมาหากินกันดีกว่าตอนนี้มีเงินแค่เจ็ดร้อยเอง <laughs> หมดกับการไปช่วยริชชี่ตั้ง สามพันเนี่ยโอ้โหกว่าจะหาได้แต่ละบาทนะฮะโอ้เหนื่อยแทบตายนะครับผมอ่ะโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมมาเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย โอ้รถใครเนี่ยขอยืมหน่อยได้ไหม ยืมไปซิ่งหน่อย โอ้ โห ในตัดไป โดด อี ฮู ไปกันเลย